ที่จะ ถูกทาบทามมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคการเมือง ไม่ใช่เป็นเรื่องพูดกันเล่นๆนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคไหนก็ตามแต่มีความรับผิดชอบสูงมาก และจะต้องมองด้วยว่านโยบายความคิดตัวเอง เข้ากับพรรคได้ไหม หรือว่าพรรคพร้อมจะปรับเปลี่ยนตามแนวทาง ที่ไปเชิญคนที่เขาจะมาเป็นแคนดิเดตนายกได้หรือไม่ การเป็นรัฐมนตรีเฉพาะกิจสี่เดือนอย่างที่คุณศุภจี สุธรรมพันธ์หรือคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเนี่ยทำอยู่หรือคุณ อรรถพลรัฐมนตรีพลังงานสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศที่คุณอนุทินไปเชิญมา การเป็นรัฐมนตรีชั่วคราวสี่เดือน มีกรอบเวลาชัดเจนภารกิจชัดเจนเรื่องหนึ่ง แต่การมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองนั่นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิงนะครับ ต่างกันมาก ต่างการที่คุณอนุทินยังไม่ได้ทาบทามคุณศุภจีแต่ประกาศ คล้ายๆกับจะมัดมือชก เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากใจเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวคุณศุภจี ซึ่งก็แน่นอนโดยมารยาทก็จะไม่พูดอะไร แต่ว่าคุณศุภจีก็บอกกับคนใกล้ชิดว่า ยังไม่ได้คุยกันเลย ตอนที่คุณ อนุทินพูดเมื่อสองวันก่อน เอ่ยชื่อ สำหรับคุณ เอกนิติอาจจะ รู้มากกว่าแต่ก็ คงไม่ได้มีรายละเอียดเท่าไหร่ดูจากท่าทางการตอบคำถามของคุณเอกนิติกับ นักข่าว เหมือนกับว่าก็เพิ่งรู้สดๆร้อนๆนี่แหละ การที่จะนั่ง มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในความหมายคือต้องมีความพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วคนที่พร้อมจะเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นทางเลือกของประชาชนเนี่ยจะต้อง เป็นคนกำหนดทิศทางนโยบายของประเทศของพรรคการเมือง ฉะนั้นการหาเสียง ของพรรคนั้นก็จะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อด้วย ถ้ายังไม่มีการพูดกันอย่างเป็นกิจลักษณะว่าแนวทางไปด้วยกันได้จริงหรือเปล่า จะมาบอกว่า คุณ เอาชื่อแปะเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน ขอทำการตลาดก่อน ทำโปรโมชั่นก่อน แล้วเรื่องจะเห็นตรงกันหรือไม่นโยบายพรรคเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนั้นเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นวิธีของมืออาชีพนะครับ มืออาชีพเนี่ยเขาต้องคุยกันให้มันชัดเจน การจะชวนใครมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่าทำเหมือนกับกรณีอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริของพรรคเพื่อไทยที่ ไม่มีใครบอกอะไรแก ตอนที่ พรรคประชาชนเสนอ ว่าพรรคเพื่อไทยก็ได้ พรรคภูมิใจไทยก็ได้ถ้าเห็นพ้องต้องกันกับเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ก็พร้อมจะยกมือให้ ตอนนั้นคุณชัยเกษมบอกกับนักข่าวว่าไม่มีใครบอกผมเลย ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอผม กว่าที่จะปรากฏตัวนั้นนาทีสุดท้ายแล้วครับแล้วก็ไม่ทัน เหมือนกับว่า คุณชัยเกษมเป็นเพียงคนที่ขอยืมชื่อมาเท่านั้นเอง ในกรณีของ พรรคภูมิใจไทยนี่ ต่างกันนะครับเพราะว่าทั้งคุณศุภจีและคุณเอกนิตินั้นมีต้นทุนสังคม แล้วที่คุณอนุทินเชิญมาแล้วดูสึกจะได้รับการตอบรับที่ดีของสังคมนั้นเนี่ย ก็เพราะชื่อเสียงและผลงานของทั้งสองท่านนะครับ ไม่ใช่เพราะป้ายของภูมิใจไทย และไม่ใช่เพราะเป็นชื่อคุณอนุทินที่เชิญมา ดังนั้นค่าคำว่า ต้นทุนของทั้งสองท่านเนี่ย จำเป็นจะต้อง บริหารอย่างมืออาชีพก็คือ การประกาศ ให้เป็นแคนดิเดตนายกนั้น จะต้องให้แน่ใจว่า พูด นโยบายเรื่องเดียวกัน เพราะถ้าคุณเป็นแคนดิเดตนายกคุณต้องมาตอบคำถามประชาชนด้วยว่าถ้าคุณเป็นนายกคุณจะทำอะไรยังไง แล้วทั้งสองท่านสามารถเอานโยบายภูมิใจไทยทั้งหมดเนี่ย มาพูดได้เต็มปากไหมว่าเป็นนโยบายของดิฉัน เป็นนโยบายของผม ดังนั้นถ้าหากไม่มีการคุยกันล่วงหน้า ไม่สามารถจะบอกได้ครับว่านี่คือการ ใช้ ชื่อเสียงประวัติของทั้งสองท่าน อย่างลักษณะที่ไม่ มัดมือชกนะครับ ในแง่การตลาด ในงานโปรโมชั่นโอเค แต่ในแง่ของการที่จะจริงใจกับประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่ คุณศุภจีรัฐมนตรีพาณิชย์ กลับมาจากอเมริกาวันนี้ พูดถึงการถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยว่า ได้รับทราบข่าวพร้อมกับทุกคน พร้อมกับทุกคน เพราะ ตอนที่นายกรัฐมนตรีพูดว่าจะเสนอชื่อตนเอง ขณะนั้นตนติดภารกิจอยู่ที่สหรัฐอเมริกา จึงต้องขออนุญาตไปคุยกับนายกรัฐมนตรีก่อน พร้อมกับระบุว่าตอนนี้ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะตั้งใจทำตรงนี้ให้ดีที่สุด นั่นคือประโยคที่พูดเหมาะสมที่สุดแล้วครับคือ ยังไม่ได้รับเพราะไม่รู้เงื่อนไข คุณศุภจีเวลาจะไปรับตำแหน่ง ซี อี โอ ที่ไหนเนี่ยไม่ว่าจะไปตั้งแต่ไทยคม ไอ บี เอ็ม ยุคสมัยก่อนแล้วก็มาดุสิตธานีนั้นเนี่ย ต้องไปคุยกับเจ้าของเขาต้องไปถามว่าเป้าหมายคืออะไร แล้วจะให้อิสระเธอทำงานแค่ไหนยังไง มีงบประมาณเท่าไหร่เป้าหมายคืออะไร แล้วต้องพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วยิ่งนี่เป็นเรื่องของระดับชาติระดับที่ต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันยิ่งจะต้องคิดหนักเลยว่า นโยบายของพรรคภูมิใจไทย มีบางอย่างที่สังคมตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามเนี่ย คุณศุภจีคุณเอกนิติตอบได้หรือเปล่า แล้วรู้ไหมว่าการเมืองแบบบ้านใหญ่การเมืองแบบ เครือข่ายเนี่ย กับแนวคิดวิธีคิดของ ทั้งคุณศุภจีและเอกนิติเนี่ยมันไปด้วยกันได้หรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ คุณอนุทินอาจจะมองว่าไม่เป็นไรพูดไปก่อนเดี๋ยวไปหว่านล้อม เดี๋ยวไปตื้อแก ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอะไรที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่นะการที่จะมาเป็น รักษาการนายกนี่ พอชื่อติดกับภูมิใจไทยแล้วสมมติว่าเลือกแล้วแต่คุณอนุทินได้เป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมก็เป็นนายก ทั้งสองท่านนี่จะลงมาเป็นรัฐมนตรีจากรักจากแคนดิเดตนายกนี่ทำได้หรือเปล่า แล้วพอเป็นแคนดิเดตนายกแล้วมาเป็นรัฐมนตรีนี่ การประสานงานกับรัฐมนตรีเองก็ไม่ง่ายนะครับ มัน มีความ ประเดิดประดาบ ที่ มันไม่เคยมีการเมืองในสังคมไทยยังไม่เคยมีลักษณะอย่างนี้ ที่ผ่านมาแคนดิเดตนายกส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ในโอวาทของเจ้าของพรรค สั่งยังไงขอยืมชื่อไปก่อนแล้วกัน แต่จริงๆเขารู้ว่าจะเอาคนในครอบครัวก็เป็นนั่นแหละ อย่างนี้ จะได้ไหมคุณเอกนิติกับคุณ ศุภจีจะยอมรับสภาพนี้ไหมว่าก็คุณก็เป็นแค่ไม้ประดับเท่านั้นเอง เพราะว่ายังไงยังไงคุณอนุทิน เป็นนายกสมมุติว่า ท้ายที่สุดพรรคภูมิใจไทยมีสิทธิ์ที่จะฟอร์มรัฐบาลเป็นนายก ทั้งสองท่านจะอยู่ในสถานะอะไร กลับมาเป็นรัฐมนตรีคลัง กลับมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ และยังเป็นแคนดิเดตนายก มันไม่เคยมีไงครับในการเมืองของไทย นี่ครับ ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่คุณศุภจีบอกว่าขอคุยกับนายกก่อน เพราะว่าต้องสอบถามให้แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ และคุณศุภจีก็ไปปราศัย ปาฐกถา ให้กับบางกอกโพสต์ Economic Forum สองพันยี่สิบห้า ย้ำว่าส่งออกเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจไทย เดินหน้าปรับโครงสร้างการค้าใหม่สร้างสมดุลใช้จุดแข็ง ประเทศ สู่ Demand Driven High Value Supply Resilient คุณศุภจีบอกว่าถ้าเปรียบเศรษฐกิจไทยเป็นเครื่องจักร การส่งออกคือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุด เพราะสร้างรายได้เข้าประเทศกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และในช่วง เก้า เดือนแรกปี หกแปด การส่งออกไทยมีมูลค่าถึง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐเติบโต สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ เกิดการจ้างงานกระจายรายได้และยกระดับความสามารถแข่งขันของประเทศ คุณศุภจีอธิบายว่าโลกกำลังเผชิญกับความผันผวน สี่ เทรนด์ สี่ เทรนด์สำคัญ หนึ่ง Deglobalization สอง Decarbonization สาม Digitalization และ สี่ Demographics สี่ D ครับ D แรก Deglobalization การค้าโลกเปลี่ยนแปลง เกิด Trade Diversion ในยุค Deglobalization คือโลกยุคโลกาภิวัตน์เปลี่ยนไปเป็นโลกหลังโลกาภิวัตน์แล้ว คือกระจายตัวออกไปแล้ว ไม่ใช่เป็นการโลกาภิวัตน์เลิกโลกาภิวัตน์ละต่างคนต่างหรือว่ากลุ่มประเทศต่างๆค้าขายกันเองมากขึ้น เริ่มคัดเลือกคู่ค้าตามความเสี่ยง แยกห่วงโซ่อุปทานออกจากคู่ค้าที่มีความเสี่ยงสูง เกิดกำแพงภาษี กฎระเบียบเฉพาะประเทศมากขึ้น ห่วงโซ่อุปทานย้ายจากประเทศหนึ่งไปยังประเทศที่ปลอดภัยกว่า ผลลัพธ์คือ trade diversion ขนาดใหญ่ เช่นกลุ่มประเทศตะวันตกย้าย supply chain ออกจากจีนมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินเดียและเม็กซิโกเวียดนามและไทย ได้รับการค้าใหม่เข้ามาแทนและการค้าจะเกิดขึ้นตามความไว้ใจความมั่นคงมากกว่าราคาที่ต่ำ Decarbonization สภาพอากาศที่แปรปรวน ส่งผลกระทบทั้งต่อความมั่นคงทางอาหารของโลกหลายประเทศจึงมุ่งเป้าไปสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ ยุโรปที่จะเริ่มบังคับใช้มาตรการ ซี แบม สาม Digitalization เทคโนโลยีดิจิทัล บทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมโลก สี่ Demographics ประชากร การเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุและอัตราเกิดลดลง ถ้าไทยไม่ปรับตัวจะสูญเสียแรงส่งด้านการส่งออกและการค้า สิ่งที่คุณศุภจีพูดเนี่ยเป็นหลักทฤษฎีที่น่าสนใจ แต่ในทางปฏิบัตินี้ คุณศุภจีบอกกระทรวงพาณิชย์ ขับเคลื่อนเครื่องยนต์ทางการค้าภายใต้มาตรการ Quick Big Win กระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัว นโยบายสำคัญมีสี่นโยบายสำคัญผลักดันการค้านโยบายเชิงรุก เร่งเจรจาข้อตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ และบุกตลาดใหม่นโยบายเชิงรับรับมือภาษีสหรัฐ การเบี่ยงเบนทางการค้า นโยบายเชิงฐานรากเพิ่มศักยภาพ เอส เอ็ม อี และนโยบายสร้างเสถียรภาพเสริมรายได้ฐานรากความคืบหน้า ภายหลังจากการเดินทางกลับจากสหรัฐหารือประเด็นการค้าและการลงทุนระหว่างกัน มีการยกเว้น ยกเว้นการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรและอาหารที่สำคัญหลายรายการ ครอบคลุมสินค้าที่สหรัฐผลิตเองไม่ได้ หรือไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ ถือเป็นโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการไทยในการขยายตลาดส่งออกสินค้าเกษตร ทั้งหมดที่คุณ ศุภจีพูดเนี่ยเป็นหลักทฤษฎีและมองแนวโน้มที่น่าสนใจ แต่ ที่ไม่ได้พูดหรือที่พูดอาจจะไม่มีการรายงานก็คือ ภายในเราจะปรับยังไง เราจะปรับโครงสร้างภายในอย่างไร เพราะว่ามัน เรารู้แล้วล่ะความผันผวนเปลี่ยนแปลงจะเยอะเรารู้แล้วล่ะมีภาษีทรัมป์เรารู้แล้วล่ะไอ้โลกโลกาภิวัตน์มันจะหายไป แต่เรารู้หรือไม่ว่า มันจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ไทยเราต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง ข้อนี้ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนฉะนั้น คุณ ตัวเลขที่บอกส่งออกดีที่คุณศุภจีบอกเพิ่มขึ้น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณศุภจีอธิบายหรือเปล่าไม่ทราบ ว่ามันคือ front loading คือการเร่งส่งไปอเมริกา แต่ตัวเลขส่งออกจากนี้ไปเนี่ย เมื่อภาษีทรัมป์เริ่มใช้แล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่อะไร เพราะว่าปีหน้าคนมองว่าการส่งออกจะหดตัว อย่างมีนัยสำคัญ ช่วงนั้นก็เป็นแต่เป็นรัฐบาลใหม่แล้วล่ะ รัฐบาลใหม่ที่จะต้องเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ซึ่งเรายังไม่รู้เราดู ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างไร เพราะว่า นี่คือบทบาทที่สำคัญยิ่งของรัฐมนตรีพาณิชย์ ขณะเดียวกันฝั่งของรัฐมนตรีคลังสองรัฐมนตรี ที่ทำท่าจะเป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็พยายามเล่าถึงแนวทาง คุณเอกนิติก็เล่าถึงการปรับแผนการคลังรักษาเครดิตเรตติ้งวินัยการคลัง จะทยอยขึ้น วี เอ ที สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี เจ็ดสาม นี่ก็ ฮือฮาพอสมควรเรื่อง วี เอ ที ซึ่งมันอยู่ในแผนอยู่แล้วล่ะแต่ว่า บังเอิญคุณ เอกนิติไปพูดเรื่องแผนระยะยาวพอออกมาตูมตามมันก็เลยฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง ก็ลองดูว่าสถานการณ์อย่างนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรอย่างไร การที่คุณศุภจีบอกว่าขอคุยกับ นายกก่อน สะท้อนว่า ยังต้องคิดหนัก ผมเชื่อว่าคุณศุภจีคุณเอกนิติเนี่ยอาจจะสองท่านอาจจะมีที่มาที่ไปและความคิดอาจจะต่างกันคุณเอกนิติมาเป็นข้าราชการเป็นเทคโนแครตมาตลอดชีวิต ปีนี้อายุห้าสิบสี่ อายุราชการอีกหกปี ฉะนั้นจากอธิบดีขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี จากรัฐมนตรีภายในไม่ถึงสี่เดือนจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ มัน เป็น ข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับ คนที่ต้องถือว่าเป็นคน มีคุณภาพคนหนึ่งของสังคมไทย แต่การกระโดดตูมเข้าไปในการเมืองแบบนี้ ก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน ว่าถ้าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยอนาคตการเมืองจะเป็นอย่างไร การเมืองของภูมิใจไทยอย่างนี้คุณเอกนิติรับได้หรือไม่อย่างไรหรือคุณเอกนิติคิดว่า คุยกับคุณศุภจีแล้วบอกเออเราสองคนเข้าไป พยายามไปช่วยแก้การเมืองแบบเก่า ไปสร้างทีมใหม่ พรรคก็จะโอเคไหมล่ะ เพราะเราเป็นคนนอกนะ ฐานของพรรคเนี่ยเขามั่นใจเขาได้เจ็ดสิบที่นั่งคราวนะเขาได้ร้อยกว่าที่นั่งเนี่ยไม่ใช่เพราะเราสองคนนะ มันเป็นเพราะเขามีเครือข่ายมีกลไกวิธีการหาเสียงเลือกตั้งฉะนั้น เสียงของเราเขาจะฟังแค่ไหนก็จะใช้เราเป็นแค่ คนทำงาน ลูกจ้างท่านบริษัทก็คือเป็นลูกจ้างส่วนนายจ้างเขาคิดอะไรทำอะไรเขาเอาเงินมาจากไหนเขาไปกู้เงินแบงก์ไหน อย่ามาสนใจเงินมาจากไหนก็ไม่ต้องสนใจ คุณได้รับมอบหมายเป็น ซี โอ โอ เป็นหัวหน้าฝ่ายนี้คุณก็ว่าไป ได้ไหม มันไม่น่าจะได้นะสำหรับสองท่านซึ่งผมเชื่อว่าเป็นผู้บริหารระดับนี้มาเนี่ยต้องขอมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ว่า จะให้เราทำอะไรยังไง ฉะนั้น ทั้งสองคน ได้ แสดงจุดยืน อย่างนี้ แสดงจุดยืนตามประโยคนี้เลยครับ ตามประโยคที่ Nation Story เขาเอามา แสดงให้ชัดเจนเอกนิติตอบว่าขอโฟกัสการทำงานในหน้าที่ของตัวเองก่อน ยังไม่ตอบนะครับเมื่อก่อนนักข่าวไล่ตาม ถามว่ายังไงครับเป็นแคนดิเดตนายกเขา หัวเราะแล้วก็เดินหนีไปเลย ส่วน คุณศุภจีล่าสุด ไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน แต่ขอขอบพระคุณท่านนายกที่ไว้วางใจ เหลืออีกหกสิบแปดวันก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเอานับเลยนะนับไปหลังหกสิบแปดวันใครบอกมีหกสิบแปดวันคุณศุภจี นายกบอกว่าจะยุบสภาวันที่สิบสอง ธันวาแล้วไม่ถึงปลายมกรา ถ้าเป็นไปตาม กระแสที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราไม่รู้หรอกว่าการเมืองจากนี้ไปอาทิตย์ต่ออาทิตย์จะเป็นยังไงด้วยซ้ำไป แต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่า คุณอนุทินต้องการคุณเอกนิติและคุณศุภจี มาเป็น จุดขายพูดง่ายๆภาษาการตลาดคือจุดขาย เราจะเป็นจุดขายเฉยๆหรือเราจะเป็นผู้ไปผลักดันสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือเป็นทั้งสองอย่างได้ไหม นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม และน่าสนใจว่านำจะไปนำไปสู่อะไรอย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็แต่ว่าก่อนอื่นไปฟัง คุณ อาจารย์เอก่อนว่าอาจารย์เอฟัง คุณศุภจี พูดเรื่องแนวโน้มการค้าและพูดถึงตัวเองอย่างไรบ้างครับอาจารย์เอครับ
เคยคิดกันนะครับว่าอะไรคือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยคำตอบก็คือการส่งออกครับ แต่ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนไปเร็วมาก แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้จะปรับตัวยังไง วันนี้เราจะมาเปิดพิมพ์เขียวการค้าฉบับใหม่ที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของไทยกันครับ และนี่ก็เป็นเหมือนคำยืนยันจากผู้นำครับ ที่บอกว่าแผนที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยไม่ใช่แค่นโยบายสวยๆบนกระดาษ แต่เป็นความตั้งใจจริง ที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกแผนใหม่เนี่ยเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเรื่องการส่งออกถึงสำคัญกับเศรษฐกิจไทยขนาดนั้น เรามาดูขนาดของเครื่องยนต์ตัวนี้กันให้ชัดๆก่อนดีกว่าครับ ตัวเลขนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศมาจากการส่งออกครับ พูดง่ายๆก็คือรายได้เกินครึ่งที่หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศเนี่ยมาจากเครื่องยนต์ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้แค่ใหญ่นะครับ แต่ยังแรงมากๆด้วย แค่ เก้า เดือนแรกของปีล่าสุดเนี่ย โอ้โห มูลค่าส่งออกเราพุ่งไปถึง สองร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โตขึ้นเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ซึ่งเงินมหาศาลขนาดนี้ก็คือการจ้างงานคือรายได้ของผู้คนทั่วประเทศนั่นเอง แต่ว่าความสำเร็จในอดีตก็ไม่ได้การันตีอนาคตนะครับ เพราะตอนนี้โลกกำลังเผชิญกับคลื่นลูกใหญ่ สี่ ลูก ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการค้าโลกไปเลย เทรนด์แรกเลยครับ deglobalization เอ่อถ้าให้พูดง่ายๆก็คือสมัยก่อนเราแข่งกันที่ใครถูกสุดใช่ไหมครับ แต่ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วคำถามคือใครน่าไว้ใจที่สุดมากกว่า ซึ่งพอเป็นแบบนี้หลายบริษัทก็เลยเริ่มย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศที่มีความเสี่ยงสูง
อืม
และนี่แหละครับ คือโอกาสทองของไทยเลย ที่จะดึงการลงทุนเหล่านั้นเข้ามา เรื่องที่ สอง คือ decarbonization หรือเทรนด์โลกสีเขียวครับ ซึ่งตอนนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่แค่การรณรงค์สวยๆ แล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นกำแพงภาษีของจริง อย่างมาตรการ ซี บี เอ เอ็ม ของยุโรปที่จะเริ่มเก็บภาษีคาร์บอนจากสินค้านำเข้า แปลว่า
อืม
ถ้าสินค้าของเราไม่กรีนพอ ก็จะแข่งขันลำบากขึ้นครับ เทรนด์ที่ สาม อันนี้ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยครับ Digitalization ทุกวันนี้เทคโนโลยีดิจิทัลมันแทรกซึมไปในทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่การผลิตที่ใช้หุ่นยนต์ ไปจนถึงการที่เราซื้อขายของออนไลน์ข้ามประเทศ ธุรกิจไหนปรับตัวไม่ทัน ก็อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้ง่าย ๆ เลยครับ และสุดท้ายคือ demographics หรือเรื่องโครงสร้างประชากรครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่น่ากังวลนะครับ เพราะคนเกิดน้อยลงสังคมก็แก่ตัวขึ้น คำถามที่น่ากลัวก็คือ แล้วอีกหน่อยใครจะทำงาน และใครจะซื้อของที่เราผลิต นี่คือโจทย์ใหญ่ที่หลายประเทศรวมถึงไทยต้องหาทางแก้ให้ได้ครับ เอาละครับ พอเจอ สี่ ความท้าทายระดับโลกแบบนี้เข้าไป กระทรวงพาณิชย์ก็เลยต้องวางเกมรุกใหม่ขึ้นมา และนี่แหละครับ คือโฉมหน้าของพิมพ์เขียวการค้าฉบับใหม่ที่ว่า หัวใจของแผนทั้งหมดนี้สรุปได้สั้นๆ ใน สาม คำนี้เลยครับ balance inclusive และก็ diversify คือต้องสร้างสมดุล
อืม
ครอบคลุมทุกภาคส่วน และกระจายความเสี่ยง แล้วไอ้สามคำนี้ในทางปฏิบัติมันคืออะไรกันแน่ ก็คือ
อืม
เราจะไม่เอาไข่ทุกฟองไปใส่ในตะกร้าใบเดียวอีกต่อไป ไม่ว่าจะเรื่องตลาดหรือสินค้า
อืม
ต้องกระจายออกไปให้หมด พร้อมกับใช้จุดแข็งที่เรามีอยู่แล้ว คือทำเลที่ตั้งนี่แหละครับ อัปเกรดประเทศไทยให้กลายเป็นฮับ หรือศูนย์กลางการค้าและโลจิสติกส์ของภูมิภาคให้ได้ โอเค จากภาพใหญ่ที่เป็นยุทธศาสตร์ ทีนี้เรามา zoom in ดูกันที่แผนปฏิบัติการที่จับต้องได้กันบ้าง ที่เรียกว่าแผน Quick Big Wins นี่แหละครับ
อืม
แผนนี้เขามี สี่เสาหลักค้ำอยู่ครับ เหมือนเป็นแผนการเล่นที่ครบเครื่องเลยนะหนึ่งคือเชิงรุก อันนี้คือเดินหน้าหาตลาดใหม่ เร่งเจรจา เอฟ ที เอ สอง คือเชิงรับ คอยตั้งการ์ดป้องกันแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือเชิงฐานราก คือการลงไปช่วย เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กๆ ให้แข็งแกร่งขึ้นมา สร้างรายได้ให้มั่นคงจากระดับชุมชนขึ้นมาเลยครับ ทีนี้คำถามก็คือ แผนที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันแค่สวยอยู่บนกระดาษหรือเปล่า หรือว่ามันเริ่มเห็นผลจริง ๆ แล้ว อ่า เราลองไปดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันสักหน่อยดีกว่าครับ และนี่เลยครับ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ จากการไปลุยเจรจาการค้ากับสหรัฐ เราทำสำเร็จครับ สามารถทลายกำแพงภาษีได้ทำให้สินค้าเกษตร สินค้าอาหารสำคัญสำคัญของไทย ส่งเข้าไปขายได้แบบภาษีเป็นศูนย์ โอ้โห นี่คือการเปิดประตูบานใหญ่สู่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ให้กับผู้ประกอบการไทยเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของพิมพ์เขียวการค้าฉบับใหม่ของไทยนะครับ เป็นแผนที่แน่นอนว่าเต็มไปด้วยความหวัง แต่ก็มีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าเพียบเลย ทีนี้คำถามสำคัญสุดท้ายอาจจะไม่ใช่แค่ว่า แผนนี้ดีพอหรือยัง แต่อยู่ที่ว่าเราจะสามารถร่วมมือกันผลักดันแผนนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงได้แค่ไหน เพื่อนำพาเรือที่ชื่อประเทศไทยลำนี้
อืม อืม
ให้ฝ่าคลื่นลมของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปให้ได้ครับ
อืมขอบคุณมากครับอาจารย์เอ แล้วจะฝ่าคลื่นลมไปได้หรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตาม และต้องวิเคราะห์กันต่อไม่ง่ายครับ และคำถามใหญ่คือว่าแล้วเราจะฟื้นคืนการเจรจาภาษีทรัมป์เนี่ยเมื่อไหร่ กระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้บอกประชาชนครับ ว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรี อนุทินบอกว่าผมคุยกับท่านประธานาธิบดีทรัมป์แล้วไม่มีปัญหา ไม่เกี่ยวกันกับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา แยกกัน เราเข้าใจอย่างนั้นเราอยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ในทางปฏิบัติกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศและ ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยโฆษกทั้งสามท่านวันก่อนออกแถลงข่าวพร้อมกันบอก เราไม่รู้ว่า ยู เอส ที อาร์ ว่ายังไง แต่เราฟังนายกรัฐมนตรีคุยกับทรัมป์ท่านนายกบอกว่าทรัมป์บอกว่าแยก ไม่เกี่ยวกันสองเรื่องนี้เราก็จะเดินลุยหน้าไปรอนัดวันเจรจาต่อกับ ยู เอส ที อาร์ แต่ ยู เอส ที อาร์ อยู่ดีๆจะมาส่งหนังสือให้เราบอกว่าขอระงับการเจรจาจนกว่าไทยจะกลับไปทำตามปฏิญญาร่วมกับกัมพูชาไม่ได้หรอกครับ ยู เอส ที อาร์ ไม่กล้าหรอกครับมันต้องคำสั่งนี้ต้องมาจากทรัมป์ โดยตรง ดังนั้นเรื่องนี้อย่าได้ตายใจ เตรียมการไว้เผื่อสถานการณ์ ที่มันแย่กว่าที่เราคิด และผมเชื่อว่าคุณศุภจีก็เตรียมแผนสองรองเอาไว้แล้ว ว่ามันเหนื่อยแน่แต่มันเหนื่อยแล้วจะมีวิธีแก้อย่างไรนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สมควรที่เราจะต้อง ตั้งประเด็นหาทางออก แล้วเวลามันจำกัดจริงๆถ้าเกิดยุบสภาขึ้นมา เดือนหน้าเนี่ย เรื่องการเจรจากับทรัมป์นี่ ชะงักเลยนะ ชะงักเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีรัฐบาล รัฐบาลรักษาการจะเจรจาอย่างไรฝั่งโน้นเขาก็จะบอกว่ารอให้คุณมีรัฐบาลก่อนก็แล้วกัน แล้วเดิมทีเราบอกว่า เราจะให้เสร็จภายในก่อนสิ้นปีใช่ไหมครับเจรจากับ ยู เอส ที อาร์ ของอเมริกาเนี่ย ถ้ายุบสภาสิบสองธันวามันก่อนสิ้นปี ตั้ง สองสาม สัปดาห์ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่จะต้องมีการ พิจารณาไตร่ตรองให้ดี ยุบสภาพูดง่ายคิดง่าย แต่พอทำแล้ว ผลที่ตามมามันจะมีอะไรอย่างไร เรื่องงบประมาณด้วย งบประมาณปี เจ็ดสิบ ซึ่งถ้าหากยุบสภาเร็วเนี่ยมันจะยังไม่ทันได้ทำอะไร สำนักงบประมาณเองอาจจะเริ่ม ร่างขึ้นมาแล้วแต่ว่าถ้ายุบสภาปั๊บต้องรอรัฐบาลใหม่โน่น มีนาเมษาเนี่ยกว่าจะได้รัฐบาลใหม่มา และมีนาเมษากว่าจะตั้งรัฐบาลได้กว่าจะตั้ง ใครต่อใครได้เนี่ยมันจะไม่ทันเอา นี่ครับนี่คือคำถามใหญ่ที่อย่าได้ประมาทเป็นอันขาด การตัดสินใจเรื่องการเมืองจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อแนวทางความไว้เนื้อเชื่อใจความน่าไว้วางใจของประเทศไทยในสายตาระหว่างประเทศอีกมากมายหลายด้านทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ